งานวันนี้ค่ะ
เจนก็ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะคะ ที่วันนั้นทำให้เจนเป็นกระแสเลย
<laughs>
ที่เราเจอกันน่ะ แล้วก็กลายเป็นว่า
อืม
ถึงจะแม่สู้เอาแล้วเนี่ยของอ่ะ
ไม่แบบกลายเป็นว่าแบบ
หลายคนถาม
ไม่สนใจว่าเจนจะพูดอะไร
อืม
แต่สนใจว่าเจนแต่งหน้าด้วยอะไรใช้ลิปอะไร
อืม
ใช้อะไรแต่งหน้าอะไร
อาซึ่งเราก็พยายามจะบอกเขาเหมือนกัน
เนี่ยจะบอกเขา
ถูกไหมคะ
คือเจนพยายามจะบอกแต่แบบ เอ๊ะจะบอกยังไงดีนะแล้วจะบอกไปแล้วคุณต้องการรู้จริง ๆ หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออๆๆ
แต่วันเนี้ยขายหมดไปแล้ว
จริงๆใช้ลิปเบอร์อะไรวันนั้นอ่ะ
อืม
วันนั้นใช่ไหม610
อ่า
แล้วก็น้องช่างแต่งหน้าคือแบบเจนน่ะอยากจะบอกแต่แบบเจนก็เลยบอกให้น้องที่แต่งหน้าให้อะค่ะ ให้ไปเขียนให้หน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็เกรงใจอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดี
อืม
ก็เขียนให้ก็กลายเป็นว่าลิปนั้นก็คือขายหมดโซเอาไปแล้ว
คือจากวันนั้นทำให้เราได้งานวันนี้ด้วยหรือเปล่า
วันนี้ล่ะ อา วันนี้ทาสีอะไรมาคะ
วันนี้มาในลุคของ
วันนี้สีอะไรก่อนสีอะไรก่อน
วันนี้115 ค่ะ
อา
ฝากด้วยนะคะ
ตัวนี้ดียังไงคะพี่เจนขา
เจนจะบอกว่าเป็นลิป matte ที่ติดทนนานแต่ดีจริง ๆ นะ อันนี้คือแบบจากเป็นที่ผู้ที่ใช้จริง ๆ พอหลังจากวันนั้นก็คือ L'Oreal เขาส่งให้ทุกสีเลย
<laughs>
คุณเจนนี่สวอชได้เต็มที่เลยค่ะ
อาๆ
อยากจะเอาสีอะไรก็เลยดูสวอชทุกสีแต่วันนี้ใช้115เพราะว่ารู้สึกว่า
อืม
มันจะได้ตัดกับสีชุดด้วยแล้วก็เป็นสีที่เจนไม่เคยได้ใช้
อา
แล้วพอได้ลองเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเป็นลิป matte ที่ ติดทนนานแล้วทำให้ติดทนนานจริงๆ
เออ
16 ชั่วโมงอะระหว่างวันคือสมมติเจนไปออกงานไปออกอีเวนต์
ค่ะ
ไปอีกงานหนึ่งลิปก็คือยังอยู่อะค่ะ ก็มั่นใจได้ว่าสวยทั้งวันแน่นอน
ตอบโจทย์ผู้หญิงด้วยถูกไหมคะว่าผู้หญิงจะเป็นคนแบบห่วงเรื่องลิปสติกมากๆเลยเหมือนกันกลัวมันจะหลุดง่าย
อุ๊ยอันนี้ไม่หลุดเลย ขนาดกินน้ำกินข้าวกินอะไรไม่หลุดเลยค่ะ
เออเอามาก็
แต่ถ้าจูบก็อาจจะมีนิดนึง
อา
มั่นใจได้ว่าตัวนี้หมดอีกตัวนี้โซเอาอีก
มั่นใจ
โซเอาแน่นอน
ต้องโซเอาค่ะ
อาเอามา blend กับอะไรไหมคะพี่เจนคะ
เจนเอามา blend กับ 610 610 ตัวที่เจนชอบอะค่ะ
อา
คือเป็นคนที่ชอบสีนูด
อืม
พี่ๆก็น่าจะเห็นเจนทาตั้งแต่เด็ก ชอบสีนูดอะไรเงี้ย แต่พอมาเจอ
อืม
610 แล้วแบบอุ๊ยเป็นสีนูดที่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พอมา
อืม
blend กับนี้แล้วแบบอุ๊ยสวย
แต่จริงๆแล้วเขาสวยทุกสีถูกไหมคะพี่เจน
สวยทุกสี จริง ๆ เอามา blend กับอะไร เอามาผสมกันนะคะเราจะได้สีที่แบบ ไม่เหมือนกับสีในลิปสติกในแท่ง
อื มๆๆ
พอแบบ blend เราก็จะได้อีกบุคลิกหนึ่งได้อีก character หนึ่ง
อืมอาพี่เจนค่ะ
การมาร่วมงานกับ LOrealParisTH ของเรา
อืม
ดีใจปลื้มก็ จริง ๆ ก็ก่อนหน้านี้จริง ๆ เจนก็เคยทำงานกับ Maybelline
ค่ะ
มาประมาณ 10 ปี
อืม
ก็เป็น Maybelline มาตลอดนะคะ วันนี้ก็เหมือนโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ก็ รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรตินะคะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ L'Oreal ในวันนี้
ยังคงเหมาะกับเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามเกี่ยวกับเครื่องสำอางตลอดเวลาเหมือนกันครับพี่เจนขา
ชอบค่ะรักสวยรักงามเราเป็นผู้หญิง
เออ
เจนก็รู้สึกว่า เราต้องอยู่กับความสวยความงามตลอด
พี่เจนฝากแล้วกันค่ะฝากกับ L'Oreal ที่ออกใหม่
ฝากกับคอลเลคชันนี้
สาว
ค่ะก็จริงๆอะฝากไว้กับทุกคอลเลกชันเลยนะคะเพราะจริงๆใจเจนอะก็เป็นคนใช้ด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย
สาว
L'Oreal มันอยู่คู่กับเรามานานมากอะค่ะแล้วก็ทุกสีคือดีเป็นของที่มีคุณภาพจริงแล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยเป็นสิ่งที่สาวๆทุกคนจับต้องได้แล้วมันสวยจริงๆมีคุณภาพจริงๆอะค่ะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะกับ115ค่ะ
ค่ะ เออๆอะ
มาเรื่องน่ายินดีดีกว่าเพื่อนเรา
ขอ
ข่าวดีของเพื่อนเรา
พี่วุ้นพี่วุ้น
ใช่ไหมคะดีใจขนลุกไปแล้ว
เออเป็นไงบ้างคะ
เซอร์ไพรส์ไหมคะ
เซอร์ไพรส์ไหมสำหรับเรา
ลูกปอนนิดนึง
อ๋อ
ไม่เราต้องพูดมาก่อนแล้วแน่
โอ้
แต่เรารู้จักผู้ชายนะ
เออ
เขาแอบมาปรึกษาอะไรไหมคะพี่เจ
ไม่ได้ปรึกษาหรอกค่ะคือจริงๆเพื่อนทุกคนเชียร์แล้วก็อยากจะให้
เออ เกิดขึ้น
มีวันนี้จริงๆอะค่ะแล้ววันนี้พอแบบ พอวุ้นมีวันนี้เราก็เหมือนน้องคนสุดท้องในกลุ่มอะค่ะก็ดีใจ
เขามีมากระซิบบอกก่อนไหมครับว่าแบบจะจัดแผนการเกิดขึ้นนะที่นี่
ได้ร่วมแผนการ
วุ้นไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
อ๋อ
วุ้นไม่รู้ตัวเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ
นั่นคือ react สดๆจาก
สด
สด
คุณวุ้นเลย
สดมาก เจนว่าวุ้นไม่ได้คาดคิดด้วยเหอะ
อาๆ
มีบอกใบ้เพื่อนไหมว่า
ว่าจะเกิดขึ้นที่ฝรั่ง
มีบอกใบ้เพื่อนไหมต้องสวยนะตีนี้อะไรอย่างงี้
เออมีเตรียมเพื่อนเราไหมมีเตรียมเพื่อนเราไหม
ว่า
ว่าต้องสวยนะ
ไว้สวยไว้สวยตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
แบบนี้ต้องสวยนะเยี่ยมนะเธอ
แต่วุ้นสวยตลอดเวลานะ
เออ
อา
ไม่เขาเป็นคนแบบเป็นผู้หญิงที่สวยตลอดเวล
อ่าใช่ใช่ใช่
อาๆๆๆ
า
เรามีร่วมลุ้นเรามีร่วมแผนการอะไรกับใน
อืมๆ
ไม่มี
ครั้งนี้
ไม่ใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
เขาโทรมาบอก
อา
ตอนแรกนานาต้องบินไป
เราว่า อ๋
อ่า
อ
แต่ว่านานาไม่สามารถบินไปแบบ2 วันแล้วแบบแป๊บเดียวคือหาตั๋วไม่ทันด้วย
อื มๆๆๆพอ
หลังจากเห็น moment นั้นแล้วได้มีขัดมาคุยกับเขาไหมฮะเขาหา
คุยกันแล้วทุกคน congrats กันแบบในกลุ่มแล้วเรียบร้อย
เออ เราเองพอได้เห็นแบบว่า
เตรียมปาร์ตี้กัน
moment นั้นเป็นยังไงบ้างครับพี่
ดีใจอ่ะเรารู้สึก เหมือนโดนขอแต่งงานอีกรอบ
<laughs>
คือ เพื่อนรักอะค่ะพอแบบพอชีวิตเขามีความสุขเราจะรู้สึกแบบเรา
อืม
happy ไปด้วย
เตรียมปาร์ตี้สละโสดยังครับพี่เจ
ไม่ได้คิดเลยนะเนี่ยนี่พี่พูดนี่เราต้องเตรียมเลย
เออ
ต้องมาอี
เออ
อะอายุเยอะแล้วไง
กรอบหนึงแล้วปาร์ตี้สละโสด
เออ
สละโสดใช่ไหม
เราต้องมาอีกรอบแล้ว
เราข้ามจุดนั้นไปแล้วเราคิดถึงวันที่เพื่อนมีความสุขมากกว่าอยากให้เขาแบบมี baby
จริงๆเราคุยกันไหมครับว่าแบบการแต่งงานของพี่วุฒิมันต้องเป็นยังไงบ้างหรือมันต้องเกิดขึ้นเมื่อไหร่หรือมัน
ไม่เลยอ่ะคุยข้ามช็อตเลยอยากให้วุ้นมีลูก
ให้มีลูกเลย
อ๋อ
เพราะว่าเราทุกคนมีลูกแล้วแล้ว
อ่า
อืม
ก็รู้สึกว่าการมีลูกมีความสุข
อืม
จริงๆแล้วก็อยากให้วุ้นแบบ เลี้ยง baby อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
อันนี้พูดกรอกหูเพื่อนไปหรือยัง
กอกหู
กรอกหู
อ
ตลอดแค่
ตลอด
า
มีสิเพราะว่าเขาเล่นแต่กับหลานๆลูกๆเพื่อนในกลุ่มอะไรเงี้ยแต่ยังไม่เคยมีเป็นของตัวเองซึ่งวันนี้เชียร์มาก
อา อา
แล้วตัวคุณเขาดูอยากมีไหมเขาดูเฉยๆกับเรื่องนี้
อยากมีโหพี่ต้องเห็นเวลาเขาเล่นกับเบบี
อ๋อเหรอ
แบบเสียงหวานกว่าแม่อีกอะ
แต่ทำเป็นไม่ยากเนี่ยหรอ
แต่ไม่เขาไม่ได้ทำเป็นไม่อยากเพียงแต่เหมือนคนที่ไม่มีประสบการณ์อะก็ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะจะยังไงจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
อาแสดงว่าถ้าเกิดแต่งปุ๊บมีเกณฑ์ไฟเขียวเลยเริ่มเลย
อยากให้ลุ้นไฟเขียวนะพวกเราก็คงจะเชียร์อีกอะค่ะ
ซึ่งพวกเราก็จะเป็นเทรนเนอร์
อ๋อ
เอ
อ
แน่นอน
อ
วุ้นสู้มิ้นสู้วุ้นสู้
า
พอเพื่อนเชียร์หนักๆกว่านี้เป็นการกดดันไปในตัวเลยครับ
น่าจะวุ้นโดนกดดันนะ
เออ
เออ
แต่ก็ได้ แต่ว่ายังไม่ตอนนี้ก็ยังรอแบบว่าวันเวลานู่นนี่บ้าง
แอบเปรยเลิกไปมาหรือยังคะ
อะไรนะคะ
รอ
เลิกแบบจะแต่งเมื่อไหร่
เรื่องที่จะแต่งแล้วมี
อันนี้ไม่ได้ถามเลยอะ
เออ
เดี๋ยวอันนี้ต้องถาม
ต้องรออัปเดตใช่ไหมคะ
อา
เราเป็นอัปเดต
ได้
โอเคอาถามถึงเรื่องหุ่นบ้างแล้วกันค่ะพี่เจนขา สวยขึ้นสวยขึ้นแล้วก็แบบว่าเล็กลงเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆพี่เจนขา
ก็จริงๆเป็นคนที่รักการดูแลตัวเองเวลาเจอพี่ๆทุกครั้งก็จะบอกเลยว่าเจนเป็นคนที่ชอบดูแลสุขภาพ แล้วก็รู้ว่าแข็งแรงดีค่ะ
แต่ตอนนี้ลูกหลายคนแบบเป็นห่วงว่าเอ้ยคุณเจนผอมไปหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย
ผอมเหรอ พี่เห็นเจนตั้งแต่เด็กผอมปะ
พี่เจอเจนนานพี่
ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ตลอด
เป็น
ไม่ถ้าอย่างเงี้ยไม่แต่ในรูปอะ
ในรูป
ในรูปอะผอมแต่ว่าอย่างเงี้ย
ไม่เห็นไหม
แต่เหมือนยิ่งคนยิ่งพูดเราก็ลงรูปทีๆสู้กลับเลยนะ
ไม่ก็มันลงงานด้วยลงอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยไม่สู้กับใครค่ะไม่มีแรง
<laughs>
ไม่มีแรง
เหนื่อยเหนื่อยที่จะสู้กับชาวเน็ตแต่ว่าที่เราบอกว่าเราไม่รู้จักอะไรนะหมูกระทะ
รู้จักยัง
รู้จักหรือยัง
เอาจริงๆนะพี่หนูกินทุกอย่างแหละเพียงแต่กินอย่างระมัดระวัง
อา อา
แล้วก็เราก็ต้องรู้ว่าเรากินอะไร อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อาหารนกยังอยู่ไหมคะ
ยังอยู่
ยังอยู่
ยังอยู่บ้างเป็นบางเวลา
อ๋อเหรอ
ก่อนหน้านี้จะเห็นเราโพสต์หรือเพื่อนโพสต์ว่าเราทานอาหารสุขภาพตลอดแต่ล่าสุดเห็นเรากินเค้ก
กลายเป็นว่าทุกคนแบบ Amazing ค่ะเจนกินเค้กกินข้าว
โฟกัส
เออ
คือแบบ เจนกินเค้กทุกวันเจนพูดเลย
เออ
เป็นคนชอบกินเค้กมากให้กินเค้กแทนข้าวยังได้เลยอ่ะ
ถามว่ากินเยอะไหมดีกว่าพี่เจน
กินทั้งกล่องกล่องเท่านี้นะ
อ๋อ
ฮะ
กินทั้งกล่องวันละหนึ่งกล่อง
แต่เป็นเค้กสุขภาพใช่ไหม
แต่ต้องเป็นเค้กที่เป็นเค้กสุขภาพเหรอ
ที่ถึงจะสุขภาพยังไงก็มีแคลอรี่
อ่า แล้วเราออกยังไง
แต่กิน
แล้วเอาเบอร์ดอก
ซึ่งเราก็เอาออก
ออกกำลังกายทุกวัน
ยังไงอ่ะ
อ๋อ
จริงๆแล้ว step ชีวิตตอนนี้ออกกำลังกายวันกี่ชั่วโมงอ่ะเจน
วิ่ง1 ชั่วโมงค่ะแล้วก็cardio weight training อีก1 ชั่วโมง
อาเป็นความแบบว่ากินปุ๊บต้องออกปั๊บไหมคะพี่เจน
ไม่
อ้วกเหรอ
ออก
อ้วกค่ะอ้วกนะคะ
อ้วกนะอ้วกนะ
ออกก่อนแล้วค่อยทาน
อา
อยากพยายามอีกครั้งนะไม่ได้คลั่งผอมไม่ได้โนสดโนแคร์เสียงวิจารณ์อะไรนะ
เนี่ยต้องถามพี่ๆนักข่าวอ่ะเจนไม่ผอมนะ
ไม่แต่ในรูปอะผอมจริงแต่ถ้าอย่างเงี้ยไม่ผอม
มีไว้
ไม่เจนเป็นคนมีอกไก่เนี่ยตรงเนี้ยสมมติเจนถือมือถือพี่เซลฟี่อะมันก็เนี่ยพี่ดูดิ
เออ
ลายตรงไหนปลาร้า
เห็นปะ
เออๆๆๆๆ
คือเป็นคนกระดูกมีกระดูก แล้วแค่เหมือน lean ลงไปนิดนึงมันเราก็จะเห็นเป็นอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอเราถือมือถือมันก็จะเห็นอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ เดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดไม่มีใครถ่ายรูปให้ไงก็ต้องเซลฟี่พอเซลฟี่มันก็จะอย่างเงี้ย
มันหนักขึ้นทุกวันไหมครับสำหรับคอมเมนต์นะครับพี่เจนนี่ค่ะเข้ามา
เจนเป็นคนที่ไม่ใช่ว่าไม่สนใจนะแต่ว่าเราเลือกที่จะใช้ชีวิตของเราแล้วก็ ถ้าเราสนใจแล้วกลายเป็นว่าเราจิตตกอะเจนว่าเราใช้ชีวิตของเราให้ดีแล้วเรารู้ว่าวันนี้เราทำอะไรดีกว่า
มีนอยตามกระแสไหมคะหรือว่าเราจะผอมจริงๆหรือเปล่าเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
เอออาจจะลองเช็คน้ำหนักตัวเองดูอะไรเงี้ย
วันนี้เจนรู้ว่าวันนี้เจนทำอะไร
เจนยังแข็งแรงอุ้มโนล่าไหวอยู่
โอ้โหยิ่งกว่าไหว เจนต้องอุ้มคุณลูกสาวทุกวันแล้วลูกสาวก็จะแบบมามีอุ้มหนูหน่อยค่ะแล้วพออุ้มมาวันนี้หนูหนักขึ้นนะลูก
ซึ่งโนราก็การอุ้มโนราก็เป็นการออกกำลังกายอย่าง
แล้วเพื่อน
ถูกต้อง
แล้วเพื่อนๆรอบตัวล่ะเขาว่าเราผอมไปไหมหรือว่ายังไงมี feedback ยังไงบ้างไหม
เขาก็บอกแหละผอมแต่เขาไม่พูดละ
อืม
อ๋อ
แต่เรายืนยันว่าสารอาหารของเราครบถ้วนใช่ไหมครับ
เออ
ครบมาก
เออ
อย่างถ้าใครมาเห็นตัวจริงก็จะบอกไม่เห็นผอมเลย
อืม
พี่เจนลงไปกี่โลอ่ะพี่เจน
ไม่ได้กินแต่อาหารรสนะเค้กก็กิน
นี่เจนก็เท่าเดิมอ่ะ
เท่าเดิม
อ๋อ
แบบคือไม่ได้แบบผอมลงไปแบบคุณหูคุณตาแบบนั้นเลยใช่ไหม
ใช่
อืม
สุขภาพโอเคไม่เจ็บไม่ป่วย
พาไปตรวจร่างกายได้ไปตรวจร่างกายได้
แข็งแรง แต่อย่างไรคนก็มองว่ามันมีคอมเมนต์หนึ่งที่พี่เจนนี่ไปตอบอะไรอย่างเงี้ยพอคนเข้ามาทักเนี่ยเขาก็บอกว่าเออแม่แบบฟาดกลับหรือเปล่า
เป็น
อันที่เป็นแบบไปคอมเมนต์อีโมจิ
อีโมจิ อย่างเงี้ยค่ะ
ยิ้มหรือขอบคุณหรืออะไรสักอย่างอะค่ะ
เป็นเพื่อนหรือเปล่า
น่าจะเป็นเพื่อนนะผม
น่าจะเป็นชาวเน็ต
น่าจะเป็นเพื่อนเพราะว่าถ้าเป็นปกติเจนไม่เคยตอบ
ก็ตอบแบบขำๆไปอะเนาะพี่เนาะ น่ารักน่ารัก
เจนไม่ค่อยตอบโต้ค่ะคือ เจนอยู่เฉยๆ
เลยนะได้มาล่าสุดมีภาพคลิปน้องโนล่ากับคุณยายแล้วก็คุณพ่อไปงานเดี๋ยวนี้ก็คือคุณยายไปเฝ้า
คุณยายเฝ้าหลานแทนแล้วเฝ้าลูก
รอ
ว่าคุณยายติดหลาน
แทนแล้ว ไม่เฝ้าลูกแล้วตอนนี้คุณแม่จะมาดูเจนนี่แต่นี่ไม่ดูเลยไม่ดูเจนแล้ว
เออปกติคุณยายจะมาเฝ้าเจนนี่ คุณยาย
หนูมีอีเวนต์วันหนึ่ง หนูทำงานวันหนึ่งกี่งานนะ
เออ
แทบจะไม่มีเวลาหายใจแล้วเนี่ย
คือก็ส่งตัวแทนคือคุณแม่ไป
แม่ไป
ใช่ค่ะ
เขาติดหลานหนักมากไหมคะ
หนักมาก
อืม
นี่เราพูดกันเนี่ยคนอื่นเขาจะฟังเราไหม เอาอีกแล้วนะ
เออ
เดี๋ยวเขาไม่อยากฟังแล้วเปล่า
<laughs>
ฮะ
เออ
แต่เขาก็บอกว่าเป็น moment น่ารักคุณยายไปดูแลหลาน
ใช่ค่ะก็ปกติเนอะคุณยายติดหลาน
ห้ามได้ไหมคะห้ามไม่ให้ไปดูแลได้ไหมคะ
อุ๊ยไม่ได้เลยคุณยายช่วยดูแลหน่อยค่ะ
อ๋อเหรอ <laughs> อ๋อต้องให้ช่วยใช่ไหม
คุณยายช่วยหน่อยค่ะตอนนี้
สรุปใครติดใครโนล่าติดยายหรือยายติดโนล่า
จำเป็น
ทั้งคู่ติด
แต่ว่าคุณยายก็ต้องตามไปอีเวนต์ ด้วยอย่างนี้หรอ
บางอีเวนต์ถ้าคุณยายว่างคุณยายก็อีเวนต์เยอะเหมือนกัน
โอ้โห
ก็ต้องโชว์ตัวเพื่อน
อ่า
โอเค
แม่
โอเคค่ะ
ค่ะ